แน่ท่อเดิมก็เฟี้ยวได้นะตัวนี้เป็นท่อเดิมผ่านะครับแล้วก็ใส่ มีจุกลดเสียงมาให้ด้วยอยากดังกว่านี้แกะออกนะดังกว่านี้ได้อีกอ่ะสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะวันนี้พามาชม CBR 650R ตัวนี้ปี 2023 แท้ๆเลย
ไอ้ยะ
รถบ้านแท้มือเดียวเหมือนเดิมตามคอนเซปต์เรานะและบอกไว้ก่อนล่วงหน้าตั้งแต่ต้นคลิปเลยออกรถ 1,100 บาทเท่านั้นโอ้โห บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวนะอ่ะ มาดูทรงกันรุ่นนี้ไม่ต้องแต่งเยอะจริงๆนิดเดียวทรงมาทันทีเริ่มด้วยชิวหน้านะครับสิ่งที่ต้องมีนะชิวโด่งๆแบบนี้แล้วก็อุกระจก ลาย Honda Racing ไงตัวนี้มันมีติ๊กเกอร์มาให้ครบชุดอยู่แล้วติ๊กเกอร์มันเยอะนะตัวนี้อ่ะลงไปกาบน้ำเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับขอท่อล้างให้เรียบร้อยเหมือนเดิม standard ไม่เคยเปลี่ยนนะโอเคยางปี 23 เลยดอกเหลือๆนะเพราะว่าไม่ยังไม่เยอะนะครับจานดิสเรียบๆพวกนี้ไม่ต้องห่วงไม่แท้แน่นอนอยู่แล้วร้านเรานะนิดชินไม่มีรอยเลยนะล้มชนแปะไม่มีโอ้โหตายละกาหน้า นี่น้ำยาโอ้โหเช็ดไม่เรียบนะโอเคเครื่องดำสวยๆเลยนะครับโอ้โห นะเครื่องตัวใหม่นะฝาเครื่องตัวใหม่ล้มชนแปะไม่มีเนียนกิ๊บๆนี่เรียบมุมดีมีอนาคตนะนี่ตรงนี้เขาไปปัดเงามาเห็นไหม ปัดเงามานะนี่ จุกใหญ่คือขอบนอกนะครับแล้วก็ใส่ตัวลดเสียงเข้าไปขันน็อตได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้การผ่าท่อเดิมนี่แหมมันพัฒนาไปถึงขนาดนี้แล้วดีจังเลยนะโอเค ยางหน้าหลังเหมือนเดิมอุ้ยจานที่หลังอุ้ยจานที่หลังเรียบแบบโคตรจะเรียบเลยว่ะ นะโอเคตัวนี้ใส่ท้ายเอาท้ายออกนะครับก็หล่อแล้ว เป็นรถที่มีไฟเลี้ยวในตัวนี่ ไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับนี่ โอเครู้เรื่องนะ อ่ะโซ่สเตอร์เดิมเดิมติดรถเลยนะล้างเคลือบโอ้โห standard มาตรฐานนะร้านเรา คอท่อแดงๆไม่ใช่นะครับไม่ใช่ของร้านนี้แน่นอน ล้มชนแปะไม่มีโอ้โหสวยจริงๆนะ ไปเลยไปเลย หมุนไปเลยโอเค ลายสวยว่ะลายตัวนี้ โอ้โหเงาแวบเลยว่ะ ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับโอ้โหเหลี่ยมมุมดีกุญแจมี2ดอกตรงนี้มีถลอกนิดนึงเพราะว่าดูดิไม่ถลอกได้ไง กุญแจโอ้โหใส่มา นะแล้วแต่คนชอบนะนี่เปิดทีนึงก็โดนแล้วอ่ะมาดูเรื่องอะไรกัน ไม่แท้แน่นอนใครก่อเราไม่ก่อ 13,600 กว่ากิโลเท่านั้นนะเสียงเมื่อกี้ก็อย่างที่ได้ยินไปนะครับเสียงเร้าใจนะบอกเลย <coughs> อ่ะ เมื่อกี้โปรโมชั่นมาดูโปรโมชั่นกันโปรโมชั่นออกรถ 15% เรียบร้อยแล้วไฟแนนซ์กรุงศรีเซ็นได้ทั่วไทยพร้อมประกันรถหาย1ปีออกรถอยู่ที่ 1,100 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่เท่าไหร่ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นไว้เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวเลขไว้นะตรงเนี้ยตรงกลางนี่เลยนะ ทั้งตากล้องทั้งคนอัดนี่งง <laughs> ตามเท่าไหร่แล้วอ่ะเดี๋ยวบอกให้นะครับพร้อมการรถหาย1 ปีนะและก็ราคาเงินสดมาดูราคาเงินสดกันราคาเงินสด ราคาดีนะคันนี้บอกเลย 219,000 บาทเท่านั้นนะครับได้ปี 23 แท้ๆเลยโอ้โห 219,000 บาทรับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35หรือว่าโทร 0956495564 และคลิปนี้ลากันไปก่อน